เรื่องที่สิบสอง เกลียดคนปากร้าย เสียงที่ออกมาจากตัวคนนั้น ออกมาได้หลายทาง ออกข้างบนก็ได้ คือออกจากปาก ออกข้างล่างก็ได้ คือผายลม ออกข้างๆก็ได้ เช่น เสียงปรบมือ เป็นเรื่องที่ต้องระวังทั้งนั้น เพราะอาจทำให้เสียได้ ถ้ามันออกมาไม่ถูกที่ถูกทาง ก็เสียกิริยามารยาท เมื่อเร็วๆนี้ ก็มีข่าวประหลาดชวนขันในหน้าหนังสือพิมพ์ว่า ผู้แทนประเทศจีนในสหประชาชาติ ถูกรัฐบาลของตนปลดจากตำแหน่ง และพิจารณาเอาโทษ ตามข่าวนั้นว่า เนื่องจากผู้แทนคนนั้นได้ปรบมือให้แก่ผู้แทนจีนคอมมิวนิสต์ และบรรยายสาเหตุแห่งความผิดว่า ผู้แทนคนนั้นได้นั่งหลับขณะที่กำลังมีการอภิปรายกันอยู่ พอได้ยินเสียงที่ประชุมปรบมือกราวก็ตกใจตื่น และปรบมือตามเขาไปทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเขาปรบมือให้ใคร ภายหลังจึงรู้ว่า พวกที่ปรบมือนั้น เป็นพวกผู้แทนฝ่ายศัตรูของจีนชาติ และเขาปรบมือให้ผู้แทนจีนคอมมิวนิสต์ ที่ผู้โจมตีจีนชาติได้อย่างเจ็บแสบมาก เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความบกพร่องในการทำเสียงไม่ถูกจังหวะนั่นเอง แต่ในบรรดาเสียงที่ออกมาจากตัวคนเรานี้ ที่เฮี้ยนที่สุดก็คือเสียงที่ออกมาจากช่องปาก ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นเสียงพูด เสียงหัวเราะ เสียงไอ เสียงจาม และแม้เสียงเรอ เสียงอ้วก คนเจ้าของเสียงก็ต้องระวัง ไม่เช่นนั้น อาจเป็นภัยแก่ตัวเอง คนที่ได้ฟังเสียงนั้นก็ต้องระวัง ไม่เช่นนั้นก็ยุ่งได้เหมือนกัน ประการสำคัญที่สุดคือเสียงที่เปล่งออกมาเป็นคำพูด แต่ในที่นี้จะขอเสนอข้อคิดเพียงแง่เดียวเสียก่อน คือ คำพูดร้ายที่ออกมาจากปากของคนอื่นแล้ว มาเข้าหูเรา คือมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง ที่เราว่าคนปากร้าย คือพูดแต่คำร้ายๆกับคนอื่น เหมือนกับว่าในท้องในไส้ของแกเต็มไปด้วยคำร้ายๆทั้งนั้น ผู้ชายบางคนได้เมียปากร้าย เอาคำด่าเป็นยาธาตุ จ่ายให้เราทั้งก่อนอาหาร ทั้งหลังอาหาร คำก็หาสองคำก็หา ตำน้ำพริกให้ผัวกินแต่ละครก ก็ใส่หาใส่ผีไม่รู้ว่ากี่ตัว ผู้หญิงบางคนก็ได้ผัวปากร้าย เป็นชายปากหอกปรกดาบ พูดออกมาแต่ละคำมีแต่จะแช่งชักให้คนฟังตายโหงตายห่าเสียให้ได้ ขอโทษด้วยที่ผมพูดตามสำนวนของคนประเภทนั้นเข้า เพราะเป็นการยกตัวอย่าง บางคนก็ตกไปอยู่ในอำนาจหัวหน้าหน่วยงานประเภทเดียวกับที่ว่านี้ คือด่าลูกน้องทั้งขึ้นทั้งล่อง ที่ว่านี้ไม่ใช่ดุไม่ใช่บ่น แต่ด่าจริงๆ ออกเป็นเสียงด่ามาชัดๆเลย เช่น ไอ้บ้า ไอ้หมา ไอ้หน้าโง่ และบางรายด่าไม่เป็นภาษาจริงๆ คือไปขุดเอาพ่อเอาแม่เขามาด่าด้วย ยังกับตัวเป็นบรรพบุรุษของเขา ซึ่งที่แท้แล้ว ตัวเองก็เป็นลูกจ้างกินเงินเดือนเขาเหมือนกัน และมีหน้าที่ปกครองการงานของนายจ้างเท่านั้น การไปขุดเอาบรรพบุรุษของผู้อยู่ในปกครองมาด่าในสำนักงานเช่นนี้ นับว่าเป็นการแสดงมารยาทอันทรามมาก แม้จะบอกว่าด่าด้วยความหวังดี ก็ฟังไม่ขึ้น แต่นั่นก็ช่างเถอะ มันเป็นเรื่องของเขา สำคัญอยู่ที่ว่าตัวเราเองจะทำอย่างไร ถ้าหากบังเอิญไปอยู่ใกล้กับคนปากอย่างนั้น ใจเราจึงสงบไม่ฟุ้งซ่าน โมโหโทโส และไม่ถึงกับพลั้งเผลอไปกับเขาด้วย เรื่องคนปากร้ายนี้แก้ยากเหมือนกัน เพราะมันเป็นนิสัย บางทีเขาก็ไม่ได้เจตนาร้ายกับคนฟังเลย แต่นิสัยเป็นมาเสียแล้ว พูดง่ายๆว่าด่าจนเคยตัว ถ้าวันไหนไม่ได้ด่ามันเปรี้ยวปาก ได้ด่าเสียแล้วสบายใจ เพราะฉะนั้น หากท่านรู้สึกไม่สงบใจเพราะอยู่ใกล้คนปากร้าย ก็อย่าป่วยการไปเที่ยวปรับปรุงปากของเขาเลย คนที่ผายลมออกมาเหม็นเน่ามากๆเสียอีก กินยาถ่ายล้างท้องเสียแล้วก็พอจะทุเลา แต่คนที่ลมปากร้ายนั้นไม่มียาขนาดไหนที่จะถ่ายให้ทุเลาได้ สำหรับผมเองก็เคยโดนมาแล้ว และเคยโมโหมาแล้วด้วย วุดหวิดจะเกิดเรื่องไม่ดีเอาทีเดียว แต่มาภายหลังได้ข้อคิดทางธรรมะเข้าช่วย ก็ยังชั่วหน่อย เรียกว่ารอดตัวได้ทีเดียว เวลานี้กลับไม่รู้สึกกลัวคนปากร้ายเสียด้วยซ้ำ วิธีคิดนั้นผมคิดอย่างนี้ คือตัวคนเราคนหนึ่งหนึ่งนี้ มันก็เต็มไปด้วยสิ่งอสุภะ พระท่านก็บอกแล้วว่า เป็นรังแห่งสิ่งปฏิกูล ตัวเขาตัวเราก็เหมือนกัน และถ้าจะพูดกันอย่างไม่เกรงใจแล้ว ตัวเราทุกคนนี้คือหลุมฝังศพเดินได้นั่นเอง เราฝังศพกุ้ง ศพปลา ศพวัว ศพควาย ศพเป็ด ศพไก่ และศพอะไรๆจิปาถะ แม้แต่ตัวเองก็จำไม่ได้แล้วว่า ตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้ ได้ฝังศพสัตว์ต่างๆไว้ในตัวเท่าไหร่แล้ว โปรดคิดดูเอง ถ้าปล่อยให้ผมพูดมากไป ประเดี๋ยวท่านผู้อ่านจะเกิดเบื่อหน่ายออกบวชกันหมด ขอบอกนิดเดียวว่า เวลานี้เราได้กำลังอยู่ปะปนกันกับเพื่อนหลุมฝังศพเป็นจำนวนมากมาย ขึ้นรถด้วยกัน ลงเรือด้วยกัน เข้าประชุมด้วยกัน ดูหนังด้วยกัน และอื่นๆ โปรดคิดดูเอง แล้วก็คิดถึงหลุมฝังศพคนตายที่ป่าช้าอีกที หลุมฝังศพคนเลวๆบางหลุม หมายถึงหลุมที่สัปเหร่อเล่นขี้โกงขุดหลุมตื้นๆ เอาดินกลบไว้เพียงนิดเดียว พอโดนหมาคุ้ยทีสองทีก็ส่งกลิ่นเหม็นตลบ หน้าสะอิดสะเอียน บางทีหมาก็ไม่ได้คุ้ยเสียด้วยซ้ำ โดนฝนตกช้าเข้าทีสองทีก็แผลงฤทธิ์ ถ้าบังเอิญท่านไปนั่งอยู่ใกล้กับหลุมฝังศพอย่างนี้ แล้วถูกกลิ่นเหม็นรบกวนหัวใจท่าน ท่านจะทำอย่างไร แน่ละ ป่วยการที่จะด่าว่าโกรธเคืองหลุมฝังศพ เพราะหลุมฝังศพเองก็ไม่มีเจตนาจะส่งกลิ่นเหม็นมารังแกเรา มีทางเดียวที่แก้ง่ายๆก็คือ ลุกเดินหนีไปเสียเท่านั้น หากจำเป็นไปไกลไม่ได้ ก็เบี่ยงไปนั่งข้างเหนือลมรอเวลา ทำนองเดียวกัน ผมก็บอกแล้วว่าคนเราแต่ละคนก็คือหลุมฝังศพนั่นเอง บางหลุมก็กลบดีไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวนใคร แต่บางหลุมฝังตื้นหน่อย พอถูกเรื่องอะไรๆกระทุ้งนิดเดียว กลิ่นเหม็นก็ทะลักทลายออกมา นึกเสียอย่างนี้ก็รู้สึกสงสาร ไม่อยากโกรธ และไม่อยากถือเอาเป็นอารมณ์ การที่เราจดจำเอาคำพูดของคนปากร้ายมาใส่เราไว้ ก็ไม่ผิดอะไรกับเรารู้สึกเหม็นศพที่เน่าเฟะ แล้วยังแถมเอาผ้าเช็ดหน้าจิ้มน้ำเหลืองมาเก็บไว้ให้เหม็นตามมาอีก วิธีปฏิบัติง่ายๆเพื่อความสงบสำหรับชีวิตของชาวบ้านเราก็คือ ถ้ามีหลุมอย่างว่าส่งกลิ่นอยู่บนบ้าน เราก็เลี่ยงลงใต้ถุนเสีย ถ้าเกิดส่งกลิ่นที่ใต้ถุน เราก็เลี่ยงขึ้นบนบ้าน ถ้าส่งกลิ่นทางหน้าบ้าน เราก็หลบไปทางหลังครัว แต่กลิ่นพุ่งมาจากหลังครัว เราก็หนีมาหน้าบ้าน รอให้กลิ่นมันสงบเสียก่อน แล้วค่อยเข้าใกล้กันเท่านี้ ก็สิ้นเรื่อง แต่วันไหนแดดมันร้อนจัด กลิ่นแรงมาก หลบอยู่ในบ้านไม่พ้น ก็หนีออกนอกบ้านไปไหนไปไหนเสียพักหนึ่ง ข้อสำคัญอย่าต่างฝ่ายต่างปล่อยกลิ่นออกมาประกวดกันก็แล้วกัน